ขนมครกค่ะ
เอากี่คู่คะ
เดี๋ยว
ไม่เอาผักใช่ไหมคะ
ไม่เอาผักอะไรเลย
เอาแต่กะทิกับแป้ง
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ เอากี่คู่คะ
เดี๋ยว เอาแค่กระทงหนึ่งค่ะ ขนมครกร้อนๆค่ะ ตอนนี้เราสั่งขนมครกนะคะ เดี๋ยวกลับมากินค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขณะนี้อยู่ที่โรงแรม Legendha Sukhothai นะคะ เมื่อสักครู่ได้เข้าไปสั่งขนมครก เพราะว่าขนมครกที่นี่อร่อย แล้วก็ในระหว่างที่รอขนมครกของเราให้สุกนะคะ จะพาท่านผู้ชมเดินชมโรงแรมค่ะ โรงแรมเลเจนด้าอยู่บนถนนเส้นหลักของสุโขทัยเลยนะคะ ถ้าเกิดเราไปทางขวามือจะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ ถ้าเกิดมาจากทางซ้ายมือจะมาจากกรุงเทพนะคะ ด้านหน้าของโรงแรมก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ เราเดินเข้ามาบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นร้านอาหารนะคะ อาหารเช้าที่นี่จะเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีรถจักรยานจอดนะคะ ซึ่งเป็นของทางโรงแรมให้บริการ ในช่วงเช้าๆจะมีพระมารับบาตรประมาณสักเจ็ดนาฬิกานะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งชุดใส่บาตรกับทางโรงแรมได้ค่ะ แล้วตรงนี้จะเป็นคล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์นะคะ จะเป็นครัวเก่า ตรงนี้ก็จะเป็น Travel Agency ค่ะ ก็ด้านหน้าของเราจะเป็นสะพานเดินข้ามคูคลอง เพื่อที่จะไป reception นะคะ เดินเข้ามาในโรงแรมนี้ในรีสอร์ทนี้เรารู้สึกว่าร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นอาคารนะคะ ที่ให้บริการนวดไทยด้วยค่ะ มีหลายเตียงค่ะ ตรงข้ามกับร้านนวดก็จะเป็นที่พักนะคะ มีหลายตึกหลายหลังเลยค่ะ แล้วก็ด้านหน้าของเราจะเป็น reception ค่ะ แล้วก็ด้านหลังของ reception จะมีสระว่ายน้ำค่ะ ตรงนี้คือจุดเช็คอินนะคะ ตรงนี้จะเป็นบาร์เล็กๆสำหรับสั่งเครื่องดื่ม ถ้าใครชอบว่ายน้ำก็เอาชุดว่ายน้ำมาด้วยค่ะ บ้านที่เป็นหลังๆที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้คือห้องพักนะคะ ถ้าเกิดได้ห้องพักที่อยู่ด้านหลังอย่างแบบนี้ ซึ่งจะติดกับถนนด้านหลังนะคะ จะเป็นวัดช้างล้อมของสุโขทัยค่ะ เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็คือทางเข้าของวัดช้างล้อมของสุโขทัยค่ะ นี่คือจุดเด่นของโรงแรมนะคะ ตอนเย็นๆสามารถเดินข้ามเข้าไปถ่ายรูปสวยๆได้เลยค่ะ จะพาเดินกลับไปกินขนมครกนะคะ แล้วก็จะต้องข้ามสะพานไม้ตรงนี้ด้วยค่ะ เราเดินข้ามสะพานไม้กันค่ะ โครงเคลงโครงเคลง ตรงนี้มันเหมือนกับน้ำตกด้วยนะคะ จับหน่อย สวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็เป็นความเพลิดเพลินอีกแบบหนึ่งเป็นแมนเมดนะคะ เป็นแบบคนสร้างไม่ได้เกิดขึ้นเอง เห็นต้นมะเดื่อไหมคะ มะเดื่อเต็มต้นเลย ตรงบริเวณนี้คิดว่าน่าจะจัดเป็นงานเลี้ยงหรือว่าประชุมอะไรสักอย่างค่ะ แต่ว่าเก่าแล้ว ด้านในตกแต่งสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ เราแอบดูเขาหมด เดินมาตรงนี้หอมกลิ่นลูกจันทร์จังเลย แต่ว่ายังไม่เห็นต้นจันทร์เลย โอ้ นี่ไงคะ ถึงว่าเดินมาหอมกลิ่นลูกจันทร์ นี่ค่ะ ลูกจันทร์สุกแล้วก็ต้นจันทร์อยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ยดกเต็มต้นเลยแต่เมื่อกี้บ่นบอกว่าเดินมาตรงเนี้ยหอมกลิ่นลูกจันทร์ ต้นจันทร์ก็อยู่ตรงนี้นี่เองอ๋อห้องนี้ที่ด้านในตกแต่งสวยๆนี่เองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของถนนค่ะ ให้บรรยากาศร่มรื่นมากเลย ตรงนี้เป็นท่าน้ำนะคะ สวยมากเลยอ่ะ แล้วก็มาบรรจบที่ร้านอาหารค่ะ ท่านผู้ชมสังเกตว่าเราจะเดินวนอย่างนี้นะคะ เราจะเดินวนไปอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาทะลุที่ห้องอาหาร เราก็จะไปชิมขนมครกของเราค่ะ ได้ขนมครกมาสองคู่ จริงๆเมื่อวานกินไปแล้วค่ะ แล้วมีความรู้สึกว่าอร่อยมาก ชอบกินขนมครกไม่ใส่ผัก ไม่มีหน้าอะไรทั้งนั้น แบบนี้เลยค่ะร้อนไม่หวงเครื่องเลย กะทิเอ่ย น้ำตาลเอ่ย อร่อยมากค่ะ ไม่ค่อยมีแป้งด้วย ส่วนใหญ่จะมันแบบกะทิ แล้วก็หวานน้ำตาล มีเกลือด้วยนะคะ เค็มหน่อยๆค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ชวนดูโรงแรมแล้วทำไมไม่พาไปดูห้องพัก ห้องพักตอนนี้ยังเข้าไปดูไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันหมุนอุ้ยปุ้ย เพิ่งเป็นช่วงเช้าเพิ่งตื่น เดี๋ยวรอกลับมาจากเที่ยวก่อน แล้วก็ให้แม่บ้านเขาทำความสะอาดห้อง จะถ่ายทำห้องพัก แล้วก็จะเอาไว้ในตอนท้ายของคลิปนะคะ ท่านผู้ชมชมได้ค่ะ ถ้าเกิดราคาไม่พิเศษก็จะอยู่ที่คืนละ สามพัน บาทนะคะ ซึ่งก็คุ้มค่ะ เพราะว่า สามพัน บาทนี่ สามารถพักได้สามท่านค่ะ แล้วก็ตามประสบการณ์นะคะ โรงแรมสวยเจ้าหน้าที่บริการดี สำหรับอินเทอร์เน็ตนะคะ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi สามารถติดต่อได้ แต่เวลาเราจะดู YouTube หรือว่าดูอะไรอย่างเงี้ย มันจะหมุนอยู่ตลอดเวลาค่ะ คือ แต่ถ้าเกิดส่งอีเมล ตอบรับอีเมล โพสต์ Facebook อะไรอย่างเงี้ย สามารถทำได้นะคะ วัดช้างล้อมของสุโขทัย สวยไหมคะ นั่งดื่มกาแฟชิลๆ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ